เสริมดวง เพิ่มทรัพย์ รับโชคดีปี 2554 พระสีวลีปางนั่งอุ้มบาตรบรรจุพระธาตุพระสีวลี สร้างโดยพระอาจารย์ภูไทย ปภากโร วัดเขาแก้วชัยมงคล สุโขทัย โบราณกล่าวไว้ว่าใครที่มีพระสีวลีปางนั่งอุ้มบาตรผู้ใดมีไว้บูชาจะทำกิจการใดก็จะมีแต่รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า มีโชคมีลาภไหลมาเทมา อยู่ที่ไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตา ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนขัดสนไม่เป็นลาภจะมาหาเอง พระสีวลีปางนั่งอุ้มบาตรนี้จัดสร้างตามตำรับโบราณโดยจานแผ่นยันมหาลาภแผ่นยันพระสีวลีจำนวน 108 แผ่น เป็นชนวนในการเททองหล่อพร้อมกับอุดผงยาวาสนาจินดามณีและฝังเม็ดพระธาตุพระสีวลีปลุกเสกที่วัดเขาแก้วชัยมงคล และเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2553 ได้นำไปปลุกเสกที่ถ้ำเต็งถ้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพระบางประเทศลาว โดยมีหลวงปู่บุญโสภโนเป็นประธานพุทธาภิเษกบูชาองค์ละ 300 บาท ติดต่อได้ที่วัดเขาแก้ว อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โทร 085-400-0101 และที่ Suriyanchantra ชั้น 2 ซีคอนสแควร์ ถนนศรีนครินทร์โทร 089-005-0554 085-341-9135 มีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์โทร 02-399-2000 และ 083-618-4123 เสริมดวงเพิ่มทรัพย์ รับโชคดีปี 2554 พระสีวลีปางนั่งอุ้มบาตรบรรจุพระธาตุพระสีวลีหนึ่งเดียวในพุทธจักร